รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อยากชวนเธอไปเที่ยวเบตง เธอจะไหลลงกลิ่นดอกไม้ในสายหมอก เธออย่าเพิ่งเชื่อตามคำที่บอก เธอนั้นต้องออกมาดูด้วยตาด้วยใจ เป็นอำเภอใต้สุดแดนสยาม แต่ช่างงดงามเหนือคำจะบรรยาย ภูเขาโอบล้อมกอดเมืองเอาไว้ อบอุ่นด้วยน้ำใจไมตรีชาวเบตง หลงหลงรักเบตง ใครมาเยี่ยมเยือนต้องบอกว่ารักว่าหลง หนทางมาแม้จะกี่พันโค้ง แต่ใจคนเบตงไม่คดโค้งเหมือนทาง เป็นเมืองแสนสงบลมเย็น อยากให้มาเห็นความงามไม่จืดจาง รีบจัดกระเป๋าเอาใจออกเดินทางมาพักผ่อนนอนค้างอย่าเอาแค่ดูในทีวี หากเธอได้มาเที่ยวเบตง เธออาจต้องมนต์เสน่ห์ทุกนาที จนอยากย้ายบ้านมาอยู่เมืองเมืองนี้ แค่เหตุผลนิดนิดหลงรักเบตงอย่างจัง หลงหลงรักเบตง ใครมาเยี่ยมเยือนต้องบอกว่ารักว่าหลง หนทางมาแม้จะกี่พันโค้ง แต่ใจคนเบตงไม่คดโค้งเหมือนทาง เป็นเมืองแสนสงบลมเย็น อยากให้มาเห็นความงามไม่จืดจาง รีบจัดกระเป๋าเอาใจออกเดินทางมาพักผ่อนนอนค้างอย่าเอาแค่ดูในทีวี หาก
ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อายเวนะครับ เป็นจุดชมวิวทะเลหมอกยอดฮิตแห่งเบตงเลยนะครับ มีทะเลหมอกให้ชมตลอดทั้งปีนะครับ อยู่ในพื้นที่ของเขาไมโครเวฟ เป็นทะเลหมอกที่ใหญ่และสวยงามมากๆเลยนะครับ ซึ่งสกายวอล์กนะครับ เป็นสะพานที่ทอดยาวสามารถชมวิวได้ infinity เลยครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
จะพบกันหวังให้เธอ ได้เจอฉันเมื่อเธอมา มาหากัน เธอจะเห็นถึงความผูกพันบ้านของฉัน ดินแดนแห่งนี้ยังคงมี ยังมีความรัก ความรักมีไว้รอเธอมา และเธอจะได้รู้เองว่า หลายภาษา หลากเชื้อชาติแล้วลงตัว
ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมลงพื้นที่มาที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลา ผมจะไปที่โครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงและฟาร์มตัวอย่าง อันเนื่องมาจากพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่บ้านจาเราะปูโงะตำบลเบตงอำเภอเบตงจังหวัดยะลาถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วก็ไปรับชมภาพและบรรยากาศพร้อมๆกันเลยครับ
ที่นี่ฉันยังรอ จะพบกันหวังให้เธอ
ท่านผู้ชมครับ โครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงและฟาร์มตัวอย่าง อันเนื่องมาจากพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่บ้านจาเราะปูโงะตำบลเบตงอำเภอเบตงจังหวัดยะลา สภาพพื้นที่โดยทั่วไปนะครับ เป็นพื้นที่ลาดชัน แนวเทือกเขาสันกาลาคีรี ลักษณะเป็นดินลูกรัง มีแหล่งน้ำเป็นน้ำซับกั้นฝายดินนะครับ หน้าฝายดาดคอนกรีตนะครับ ที่ตั้งห่างจากเขตเทศบาลเมืองเบตง สิบสอง กิโลเมตรนะครับ ติดชายแดนไทยมาเลเซียครับ โครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงและฟาร์มตัวอย่างนะครับ อันเนื่องมาจากพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ เพื่อเป็นแหล่งจ้างงานช่วยเหลือราษฎรให้มีงานทำนะครับ มีรายได้พอเลี้ยงชีพ เพื่อเป็นแหล่งผลิตอาหารให้แก่ท้องถิ่นยามปกติและในยามฉุกเฉินนะครับ ก็เพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ให้แก่ราษฎรเกี่ยวกับการทำการเกษตร ปศุสัตว์ และการประมงนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ เพื่อให้ราษฎรได้รวมกลุ่มกันด้วยความรัก ความสามัคคีในกลุ่มการประกอบอาชีพนะครับ และมีมาตรการระวังป้องกันตนเอง จากภัยคุกคามของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบครับ
ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้คนปีนป่าย อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ทรงมีพระราชปณิธาน สืบสานรักษาต่อยอด พระราชกรณียกิจ ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุข ให้อาณาราษฎรมีชีวิตความเป็นอยู่อย่างมั่นคงและยั่งยืนบนผืนแผ่นดินไทย โครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ภาคใต้จำนวน สิบห้า แห่ง แบ่งเป็นพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ และ สี่ อำเภอของจังหวัดสงขลา มีทั้งหมด สิบสี่ แห่ง และจังหวัดพัทลุงจำนวน หนึ่ง แห่ง ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจำนวน สี่ แห่ง หนึ่ง โครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง และฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ บ้านจาเลาะปูโงะ อำเภอเบตง จังหวัดยะลา สอง โครงการฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ บ้านควนหลัน ตำบลเปียน อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา สาม โครงการฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ บ้านปิยา ตำบลปิยามุมัง อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี และ สี่ โครงการฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ บ้านน้ำดำ ตำบลปุโระปุโย อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี
ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้คนปีนป่าย อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน
เป็นไงบ้างอ่ะเรื่องผลผลิตทางการเกษตรช่วงนี้ณฤดูฝนด้วย
ครับก็ยังสามารถดำเนินการได้ตามปกติครับ ก็มีทั้งไม้ผลทั้งพืชผักพวกนี้ขายได้หมดไข่ไก่ก็จำหน่ายได้ทั้งหมดเลยครับท่านไม่ได้มีปัญหาในเรื่องการผลิตแล้ว สูญเสียผลผลิตไปเลยครับ
แสดงว่า
ครับ
ก็ขายหมดทุกวัน
ครับ
วัน
ครับผมที่ฟาร์มเบตงเรา ปลูกพืชผักปลอดสารพิษไม้ผลปลอดสารพิษมันเป็นความน่าเชื่อถือของโครงการทีนี้ลูกค้าที่เป็นกลุ่มผู้รักสุขภาพผู้สูงอายุหรือว่าข้าราชการ โรงพยาบาลพวกนี้ก็จะ มาเป็นลูกค้าประจำของโครงการนะวันตลอดครับ
จริงๆผมมองว่าใครๆก็ชอบ ผักที่เป็นลักษณะอย่างนี้นะ
ก็ขายไม่พอเหมือนกันครับออกปีละสองครั้งเท่านั้นเองครับที่เราเก็บผลผลิตได้
ถ้ารู้ว่าขายไม่พอนี่ทำไมเราไม่เพิ่มเรื่องพื้นที่ในการปลูกด้วยอัตราการผลิต
ครับ ขยายพันธุ์เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยลงในแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่เรียบร้อยแล้ว
แสดงว่าจริงๆก็มีแผนอยู่แล้วนะ
ครับ
เขาเขาเขาปลูกในหลายพื้นที่นะเพราะเนื่องจากว่า
ใช่ครับ
ไอ้พวกนี้ปลูกง่าย
ใช่ครับปลูกง่ายแล้วก็โรคก็ไม่ค่อยมีนะครับปัญหาเรื่องแมลงก็น้อยแล้วปลูกประมาณปีครึ่งถึงสองปีก็เริ่มที่จะทยอยเก็บผลผลิตได้แล้ว
ผลผลิตไว แล้วอายุอ่ะอายุในการเก็บผลผลิต
อายุนี่ห้าปีหกปีได้สบายมากเลยครับ
ยังได้อยู่ ยังได้อยู่
ครับผมแล้วก็เก็บได้ตลอดด้วยท่าน
อืม
เก็บจำหน่ายได้ตลอดครับ
แต่ก็ฝากเรื่องของ ประเด็นเรื่อง การ ค่าใช้จ่ายที่อยู่วันๆเรื่องผลผลิตเรื่องรายรับรายจ่ายบางทีก็ต้อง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 ดูต้องแนะนำเขาอยู่เหมือนกันนะ
ครับ ครับ ครับผม ใช่ครับ
มีมะพร้าวน้ำหอมกินด้วยเหรอ
ใช่ครับผมเตรียมไว้แล้วครับท่าน ขออนุญาตครับ
เตรียมไว้นี่เตรียมให้ใคร
ครับ เตรียมไว้ท่านผบ.ชิมดูครับ
ค่อนข้างจะใหญ่ครับพัน
ครับลูก ช่วงนี้จะเป็นผลใหญ่ครับ
น้ำ
ท่านลองชิมดูครับ
แล้ว เป็นที่นิยมของคนในพื้นที่ไหมอ่ะ
ครับ เป็นครับ เป็นที่นิยมครับ ยิ่งถ้าเป็นชาวมาเลเซียนี่จะนิยมทานน้ำมะพร้าวมากครับ
ทางมาเลเซียเขาก็ชอบด้วยนะ
ครับ เป็นไงท่าน
เป็นไปตามนั้น
ครับ
สดชื่น
ครับ
รู้สึกกินไปแล้วมัน
ครับ
ไอ้มันมีพลังมันมีพลัง
อืม
มีพลัง
ครับ
โอเคขอบคุณมากๆครับนะ
ครับ
ก็ก็ฝากช่วยดูแลกัน ในฐานะของ ท่านผู้จัดการฟาร์มก็ลองดู
ครับผม
ไอ้นี่ชมพู่มันเป็นชมพู่พันธุ์อะไรนี่
เป็นชมพู่ทับทิมครับท่าน เป็นชมพู่ทับทิมที่อยู่ในภาคกลางนะครับ เราก็มาปลูก ปลูกเป็น พืชสวนผสม เป็นพืช ทั้งปลูกทั้งไม้ผลทั้งพืชผักในแปลงเดียวกันเลยนะครับ ลักษณะเด่นของมันจะมีสีแดงสดเหมือนทับทิมอย่างนี้นะครับ ด้านในก็เนื้อแน่น รสชาติหวานกรอบนะครับ ระยะการปลูกก็ไม่ ไม่นานนะครับ ก็ประมาณ สอง ปีกว่าก็ได้ ได้ผลผลิตแล้วเหมือนกัน
ไม่มีเม็ด
ไม่มีเม็ดครับ ไม่มีเม็ด
อืมเป็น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 ที่นิยมในพื้นที่
ก็
ของที่นี่ไหม
ก็เป็นที่นิยมของผู้บริโภคมาก อย่างที่ผมเรียนไปที่สำคัญที่สุดคือ มันไม่มียาฆ่าแมลง มันไม่มีเคมีนะครับ มันจึงได้ลักษณะพิเศษของเนื้อชมพู่ที่แน่น แล้วก็น่ารับประทาน ดมก็ไม่มีกลิ่น แกะก็กรอบนะครับ
เสน่ห์ของผลผลิตในฟาร์มมันเป็นอย่างนี้เองก็คือ
ครับ ครับ
มันไม่มีสารมันไม่มีสารปนเปื้อนไม่มีสารพิษ
ใช่ครับ ครับ
ก็เลยเป็นที่นิยมส่วนใหญ่ก็จะเป็น
ครับ
ความสดของผลไม้ด้วยอะไรด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับผม
นะครับ ก็เดี๋ยว ขออนุญาตให้พี่โชค ได้
ครับ
กรุณา พาผมเดินทางไปเยี่ยม ชมในส่วนของโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงที่อยู่ในพื้นที่หน่อย
ครับ ครับผม ด้วยความยินดียิ่งครับ
ครับโอเคครับพี่ครับไปนะไปกัน
ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้คนปีนป่าย อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน พอหวังสูงจนเกินไป กลับเป็นทุกข์ท้อแท้ในใจ และดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ กลับมาเอนกายซบลงแนบอุ่นไอดิน สู่ความเคยชินที่เราเคยหลงลืมไปนา
พลตรีเฉลิมพร ขำเขียว ผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานโครงการเนื่องจากพระราชดำริ และคณะ ได้เดินทางไปพบปะตรวจเยี่ยมความเป็นอยู่ของสมาชิกโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง และฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ บ้านจาเราะปูโงะ อำเภอเบตง จังหวัดยะลา พร้อมทั้งมอบถุงยังชีพให้แก่พี่น้องประชาชนไทยพุทธ กลุ่มผู้สูงอายุ
ขออนุญาตนำท่านผบ.ตรวจเยี่ยมนะครับ และก็พบปะสมาชิกโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงและฟาร์มตัวอย่างนะครับ บ้านจอลอปุงโงอำเภอเบตงนะครับปัจจุบัน
ครับสมาชิกที่นี่
เรามีสมาชิกอยู่ทั้งหมด สามสิบ กว่าคน ทั้ง คนทำงานทั้งผู้สูงอายุแล้วก็เด็กด้วย อยู่กัน สิบหก ครอบครัวนะครับ แล้วก็มีที่ทำกินที่จัดสรรให้อีกคนละอีกครอบครัวละหนึ่งไร่ครับ
มีความสุขกันดีมีความรักความสามัคคีไม่มีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งมีอะไรไหม
ครับ ไม่ไม่มีไม่ค่อยมีปัญหาครับ
มีประเด็นอะไร
ก็อยู่กันมาสิบกว่าปีแล้วนะครับ พวกที่มีปัญหามาก พวกที่ ไม่ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็ มีความฟุ้งเฟ้อก็จะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ก็ลำบาก
ก็แสดงว่าแต่ละคนก็เขาก็ปรับสภาพ การอยู่ร่วมกันในสังคมได้ดี
ใช่ครับ
ได้ดี
ครับ
ก็เป็นไปตามพระราชสวนีของพระองค์ท่านที่ต้องการให้ หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้าน
ครับ
ที่ไว้สำหรับรองรับ ในส่วนของประชาชนคนไทยไม่ว่าจะนับถือศาสนาใด
ครับ
ให้มาอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
ครับ
นะครับก็ขอบคุณในส่วนของ ของของ ท่านผู้จัดการ
ครับ
ฟาร์มด้วยนะครับที่ได้ดูแลพวกเขาเป็นอย่างดี
ครับ ครับครับ
ครับครับขอบคุณครับครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตพาท่าน ไปพบ
สวัสดีครับคุณป้าครับ ครับสวัสดีครับ
อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี
อ้าวคุณป้าครับครับ
ไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ
ครับ ครับ เอาคุณป้าเอา
สุขจริงแท้ในชีวิตคน
ขออนุญาตครับผบ.ท่านผู้สูงอายุท่านนี้ชื่อ นางประภัยแซ่เล่านะครับ เคยประสบอุบัติเหตุขณะที่ทำงานอยู่ในแปลงแล้วปัจจุบันนี้สะโพกเคลื่อนก็ไม่สามารถที่จะทำในแปลงได้ แต่ก็ยังสามารถดำรงชีพทำงานเล็กๆน้อยๆให้กับตัวเองได้ดูแลตัวเองได้นะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับ คุณแก้วมูลมุ้งเมิงนะครับ อายุประมาณ หกสิบห้า นะครับ ก็เป็นผู้ปฏิบัติงานแล้วก็ เป็นมะเร็งในลำไส้นะครับ ขณะนี้ก็ดำเนินการรักษาอยู่นะครับ
ก็ก็ ก็น่าจะ อาการดีขึ้น นะคุณป้านะ
เฮาดิ้นเหมา
น่าจะดีขึ้นแล้วก็ก็ก็ออกกำลังกายกันไปด้วยอะไรไปด้วย
Rồi đến thành chung mau
อืม
thành chung máu này cứ đang trong một tổng cách là mà máu hư đó.
อืมก็คือแกบอกว่าแกยังสามารถที่จะเคลื่อนที่แบบช้าๆได้โดยใช้เก้าอี้พยุงไป
ครับ ขยับได้อืมอืม ครับ ส่วนคุณป้านุ่นก็ ก็ให้กำลังใจ นะผมว่า
ครับอยู่ติดกัน
มันรักษาได้ได้ได้ก็คืออย่างน้อยก็ได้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 ดูแลซึ่งกันและกันอย่าอย่าอย่าทิ้งกันเพราะเราอยู่ก็
<laughs> ครับ ครับ
บ้านใกล้เรือนเคียงกันอยู่แล้ว นะครับก็อย่างนั้น
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวผม ขออนุญาต เดินทาง กลับนี่ครับ ขอบคุณครับ
ต้องการ กลับมาเอนกายซบลงแนบ
ครับสวัสดีครับคุณป้าครับ ครับอ้าวครับคุณป้าครับ ครับ อ้าว
คุณป้าท่านนี้ชื่อนางอบเชยอ่องใหญ่นะครับอายุ แปดสิบ ปีนะครับปัจจุบันไม่ไม่ได้ทำงานแล้วเพราะว่าสุขภาพร่างกายไม่ไหวนะครับปัจจุบันก็อาศัยอยู่กับลูกสาวสองคนที่เป็นสมาชิกของฟาร์มตัวอย่างนะครับ
ครับก็ ก็ ดีขึ้นนะนะผมว่า
แต่ว่าร่างร่างกายมันมันอ่อนเพลียลงโคนไม่ได้
นะครับอยู่ได้ ครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะอายุเยอะอายุเยอะ
สาวทำงานแบบว่า ทำกับข้าวอะไรให้ลูกสาวเป็น
ก็ฝากเรื่องขึ้นลง
ค่ะ
เนี่ยบันไดต้อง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 ระมัดระวัง
ต้องต้องนั่งลง
ครับต้องระมัดระวัง อ๋อเดี๋ยวนี้ขึ้นลงไอ้นั่นไม่ได้แล้ว ครับครับ ก็ขอให้คุณป้าดูแลสุขภาพนะครับขอบคุณครับคุณป้าครับ ครับมีใครอยู่ไหมครับ สวัสดีครับ สบายดีไหมครับ
สวัสดีค่ะ
ครับจากศูนย์ประสานงานโครงการเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับคุณป้าครับครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ท่านผู้สูงอายุนี่ชื่อคุณไกวหว่าแซ่หวองนะครับปัจจุบันอายุ เจ็ดสิบห้าแล้ว นะครับก็ยังยังทำงานอยู่นะครับ
มีโรคประจำตัวอะไรไหมครับ
มีเจ็บเข่าอย่างเดียว
อ๋อธรรมดาครับเจ็บเข่าเพราะอายุเจ็ดสิบห้าแล้วอย่างอื่นไม่มีโรคประจำตัวอื่นมีไหมมีไหมคุณป้ามี
ใช่ค่ะ มีความดันอย่างเดียว
อ่าครับ
เออค่ะ
มีความสุขไหมครับ ที่อยู่ที่นี่
ความสุข <laughs> ดีค่ะ
มีเพื่อนบ้านด้วย
ตรงนี้เออมีเพื่อนบ้าน
มีพื้นที่ไว้สำหรับทำเกษตรเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็มีลูกหลานได้วิ่งเล่นได้ทักทายผมว่าก็เป็นบรรยากาศที่ดีและที่นี่ดู สภาพภูมิประเทศและลมฟ้าอากาศค่อนข้างจะจะดีแล้วก็เงียบสงบดี นะครับ ก็ขอบคุณครับคุณป้าครับ
ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล
ขออนุญาตครับมีใครอยู่บนบ้านไหมครับ ครับขออนุญาตขึ้นบ้านนะครับครับครับสวัสดีครับคุณป้าครับ ครับครับ ครับคุณป้าครับ ครับคุณป้าครับสบายดีไหมครับ
สบายดีค่ะ
ครับอายุเท่าไหร่แล้วครับนี่
อายุเจ็ดสิบห้าค่ะ
ครับไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไร
ไม่มีค่ะ
นะครับก็
ค่ะ
วันนี้ของผมจากศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับก็นำถุงยังชีพ
ค่ะ ค่ะ
มาเยี่ยมเยียนคุณป้าด้วย
ค่ะ
นะครับ
ป้าขอขอบคุณทุก ๆ ท่านที่มาเยี่ยมเยียนพวกเรานะ
ครับขอบคุณครับ
โอ้ ขอบคุณมาก
ได้ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินทางกลับก่อนนะครับ
ๆ ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับครับครับคุณป้าครับ
ค่ะ สวัสดี
ครับครับ
ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้
พลตรีเฉลิมพร ขำเขียว เดินทางต่อไปยัง บ้านของนางสาววาสนามะรี เพื่อพบปะให้กำลังใจพร้อมทั้งมอบถุงยังชีพ ให้แก่พี่น้อง ชาวไทยมุสลิม ซึ่งเป็นสมาชิกโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้านภัยโควิด สิบเก้า จ้างงานต่อเนื่องจำนวนสี่ราย โดยทั้งสี่รายเคยเป็นแรงงานในประเทศมาเลเซีย เป็นผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
ลงแนบอุ่นไอดิน
ครับสวัสดีครับกาครับครับนี่ครับมีความสุขกันจังอ่ะครับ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 กาครับอ่าครับครับครับจากศูนย์ประสานงานโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริครับครับ
ครับขออนุญาตครับผบ.ครับผม พาท่านมาเยี่ยมเยียนสมาชิกโครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด สิบเก้า ซึ่งปัจจุบันยังจ้างงานต่อเนื่องอยู่ สิบห้า รายนะครับคุณคนนี้นะครับเป็นเจ้าของสวนนะครับชื่อคุณวาสนามะลีนะครับถัดมาก็เป็นเจ้าของสวนข้างเคียงนะครับนางซอฮาสุทยศนะครับคนถัดมาก็ คุณ ฮาริเมาะ ซาอินะครับคนถัดมาก็คือคุณรอดิยะยูโซะนะครับ ทั้งหมดก็ยังปฏิบัติหน้าที่ทำงานอยู่ในโครงการฟาร์มตัวอย่างเบตงอยู่ปัจจุบันครับ
มีผลกระทบอะไรมากน้อยแค่ไหนครับสำหรับโควิด สิบเก้า ความเป็นอยู่ครับกะครับ
ค่ะ อ่า เนื่องจากเมื่อก่อนนะคะที่เกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็คือทำให้เมื่อก่อนก็คือพวกเราคือทำงานที่ประเทศมาเลเซียนะคะ
อืม
แล้วก็ เอ่อ ด่านปิดก็เลยทำให้พวกเราไม่มีงานทำ แล้วก็ด้วย ด้วยความที่พระองค์ท่านนะคะ ให้พวกเราได้มาทำงานตรงนี้ค่ะ
อืม
ได้ ได้ ได้มีรายได้ แล้วก็ได้ ได้ศึกษาความรู้ตรงนี้ด้วย แล้วก็ออกมาเป็น มา มาทำที่สวนของพวกเราด้วยอะค่ะ แล้วก็
ไปศึกษาความรู้ที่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 ฟาร์มเสร็จแล้วก็มาขยายผลทำที่บ้าน
ที่ฟาร์มตัวอย่างค่ะใช่ ที่บ้านด้วยค่ะ
ที่ที่ดินของตัวเอง
ใช่
อ่าครับจริงๆก็เป็นไปตาม พระราชสวนีของพระองค์ท่านที่หวังไว้ลักษณะอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับครับ
ก็ส่วนส่วนที่การการทำกลับมาทำที่บ้านตรงนี้ค่ะก็คือเมื่อก่อนตอนที่เราอยู่ที่ที่ฟาร์มตัวอย่างก็คือเราเรียนรู้วิธีการการการปลูกผักแล้วก็การของของพืชผลนะคะ
อืม
แล้วก็ทำให้เราก็ตรงนี้ก็คือเรียนรู้จากตรงนู้นมาแล้วก็เราได้มาสานต่อที่บ้านก็คือหนึ่งตัวตัวอย่างที่เราได้ก็คือหนึ่งแบ่งปันให้ชาวบ้านที่ว่าญาติพี่น้องของเราก่อนหนึ่งอย่างแรกที่เราแบ่งปันนะคะอันที่สองก็คือเราเอาไปขายก็คือส่วนส่วนรายได้ที่เหลือตรงนั้นเราเอาไปขายก็คือไปที่ที่ร้านค้าขายของชำอะค่ะใช่ค่ะ
อืม ครับ ก็ถือว่าเป็นเป็น เป็นทั้งผู้ปฏิบัติเองแล้วก็เป็นทั้ง ครูในการขยายผลในสิ่งที่เรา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 ไปเรียนมาแล้วก็มาขยายผลให้กับ เพื่อนบ้านด้วยก็ถือว่าเป็นเรื่องดี ปัญหาเรื่องการตลาด มีไหมหรือว่าทางการตลาดเองก็มีรองรับให้พวกเราอยู่แล้ว ผลผลิตที่เราได้ได้ได้ทำได้ผลิตออกมาเนี่ย แต่ว่าส่วนใหญ่ก็นำไปส่งที่ไหน
อ่าร้านค้าค่ะใช่ค่ะเพราะว่าเราถือว่าในชุมชนของเรามีร้านค้าเยอะมากเหมือนกันนะคะประมาณสิบสิบหลังคาใช่ไหมคะ
อ๋อก็ส่งที่ชุมชน ครับ
ร้านแล้วก็เราเอาสวนตรงนั้นนะคะสวนผักสวนผลไม้ตรงนี้ค่ะไปวางที่ร้านค้า
ครับ
ตรงนั้นเอามาขายด้วยอะค่ะ
พึ่งพาตนเองได้นะการพัฒนาที่ไม่หยุดนิ่งก็ยังเป็นหัวใจสำคัญในเรื่องของการใช้ชีวิต ในแต่ละวัน แล้วก็ ก็ก็ก็เรื่องของความรักความสามัคคีเพื่อนบ้านยังเป็น หัวใจสำคัญก็ดูแลกันให้ดีแล้วก็ขอบคุณพวกเราด้วยนะยังนำไปสู่เรื่องของการขยายผลใน บ้านเรือนที่ใกล้เคียงเป็นญาติเป็นเพื่อนบ้านกัน โอเคครับขอบคุณมากครับกาครับขอให้ทุกคนมีความสุขครับครับครับ
ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้คนปีนป่าย อยากจะไปให้ไกล
สวัสดีค่ะ หนูชื่อพันธุ์ หนูรักนายหลวงกับพระราชินี พ่อแม่หนู มีงานทำ ทำให้หนูได้เรียนหนังสือ มีบ้านอยู่
สวัสดีค่ะ หนูชื่อพิงค์ หนูรักในหลวงพระราชินี แม่หนูทำงานในฟาร์มตัวอย่าง แม่หนูมีงานทำ ทำให้หนูได้เรียนหนังสือ
ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่
สับแบบนี้นะ สับแบบนี้
มันก็ทำเป็นถอนยา
เห็นไหม ไม่ต้องทำแบบนี้ ไม่เป็นไรลูก
ปูเป็นก้อนเลย
นี่แหละเป็นก้อนนี่แหละน้องก็ถอนแบบนี้เลย
ขอ ขออีกก้อนมา
นี่ถอนแบบนี้เลย
อะไรแบบ
เวลาจับจับแบบนี้นะ จับแบบนี้ก่อน แล้วก็เวลาน้องสับใช่ไหม สับแบบนี้ แต่ว่าน้องอย่าให้มันโดนรากตรงนี้นะลูก อ่า ถ้าเจอหญ้าแบบนี้ใช่ไหม น้องก็ถอน ใช้มือถอนเลยลูก อ่ะ ถอนเลย
นี่ขอนะป้าบุ๋ม
ได้ค่ะ อ่า น้องก็ถอนเลยลูก อ่า น้องสับแบบนี้นะคะลูก สับ สับพรวนดินไปเรื่อยๆ อันนี้คือต้นแตงกวานะคะ อ่า ถ้าน้องเจอหญ้าน้องก็ถอนเลยลูก ถอน เพื่อให้แตงกวาเราโตเร็วๆ ความรู้สึกที่ว่าบุ๋มได้อยู่ที่ฟาร์มตัวอย่างนะคะ มันเป็นสิ่งที่ประทับใจมากขึ้นเลยค่ะ เพราะว่ามันทำให้ครอบครัวของบุ๋มเนี่ยได้มีอาชีพที่มั่นคง แล้วก็แบบสามารถเป็นอาชีพที่พึ่งพาตนเองได้ การปลูกผักสวนครัวของบุ๋มนะคะ ก็คือจะมีหลายๆอย่างอะค่ะ มีตั้งแตงกวาถั่วฝักยาว ผักบุ้ง ผักที่ว่าอยู่ริมรั้วเราสามารถเก็บกินได้ตลอดวันเลยนะคะ ทุกครั้งที่ว่าพูดไม่ออกค่ะพี่ สิ่งที่บุ๋มเข้าใจตอนนี้ก็คือ การเป็นอยู่ชีวิตของบุ๋มอะได้มาอยู่ที่นี่คือดีขึ้น มีเงินให้ลูกได้เรียนหนังสือที่ดีขึ้น มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ว่า สามารถยืนด้วยขาตัวเองได้ แล้วทำให้ครอบครัวดีขึ้นนะคะ ขอบคุณพระองค์ท่านที่ทรงมอบพื้นที่หนึ่งไร่ให้บุ๋มได้ทำมาหากินได้มีชีวิตที่ดีขึ้น บุ๋มจะรักษาแผ่นดินนี้และจะอยู่ตรงนี้ตามรอยพระองค์ท่านแบบนี้ตลอดไป ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
อยู่อย่างพอเพียง ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขา
สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้า กระผมนายโชคชัยสกุลชัยแก้ว ผู้จัดการโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงและฟาร์มตัวอย่าง อันเนื่องมาจากพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ บ้านจระปุงโงะ อำเภอเบตง จังหวัดยะลา วันนี้นะครับในหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงที่ท่านเห็นอยู่คือสมาชิกในโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ก่อนที่เราจะมาร่วมกิจกรรมกันก็ได้ทำการตรวจ เอ ที เค นะครับ เพื่อปฏิบัติตามมาตรการของทางภาครัฐนะครับ ที่เรามารวมตัวกันในวันนี้นะครับ ก็เป็น การปฏิบัตินะครับ พบปะสมาชิกในห้วงสุดสัปดาห์ของการปฏิบัติงานนะครับเพื่อเป็นการถามไถ่สารทุกข์สุขดิบชีวิตความเป็นอยู่ต่างๆนะครับมีเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างไรหรือไม่นะครับเป็นการเสริมสร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นในโครงการนะครับและข้างๆผมนี้นะครับคือประธาน หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงคุณทวีศักดิ์มงคลสกุลฤทธิ์ครับ
สวัสดีครับ ผมนายทวีศักดิ์มงคลสกุลฤทธิ์ประธานหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง และฟาร์มตัวอย่าง ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ บ้านจโลปงกอำเภอเบตงจังหวัดยะลา มากกว่าสิบปี รักแผ่นดินที่นี่มาก พระองค์ให้ ที่อยู่อาศัยที่ดิน และมีงานทำ พระมหากรุณาธิคุณ อย่างหาที่สุดไม่ได้ ขอทรงพระเจริญ ว่านเศร้าหูเจียง สวัสดีครับ
ความมุ่งมั่นยังมีอยู่ ยังต้องสู้ต้อง อยู่บนทางที่แม้จะเหนื่อย
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ดี ต้องมานะภาค
มีคนบอกไว้ โลกเรามันช่างกว้างใหญ่รอคอยให้หัวใจค้นเจอใต้สุดสยาม เบตงนั้นช่างงดงามและรอคอยให้เธอมาเจอ ฉันยังรอ จะพบกันหวังให้เธอ ได้เจอฉันเมื่อเธอมา มาหากันเธอจะเห็นถึงความผูกพันบ้านของฉันดินแดนแห่งนี้ยังคงมียังมีความรักความรักมีไว้รอเธอมา และเธอจะได้รู้เองว่า